สนใจได้แค่มอง อยากเป็นเจ้าของต้องรีบทำสัญญา
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับผมแอดมินไฟครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะครับและแน่นอนนะฮะด้านหลังผมนะครับมีรถมานำเสนอลูกค้านะครับเป็นเจ้า Honda Brio Amaze นะครับ หนึ่งจุดสอง วี iVTEC นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันนี้เลยนะฮะเดี๋ยวแอดมินไฟนะครับจะพาลูกค้านะครับไปชมรอบรถกันก่อนเลยครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมเจ้า Brio คันนี้เลยนะครับเริ่มด้วยด้านหน้านะครับตัวนี้นะฮะกระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับใสมากเลยนะครับใหม่กิ๊กเลยนะฮะตัวนี้มาในสีขาวนะครับ ตัว Brio คันนี้นะครับเป็น Brio Amaze นะครับเป็นแบบซีดานสี่ประตูนะครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูรอบรถกันก่อนเลย ใหม่มากนะครับตัวนี้ ใช้งานคล่องตัวเลยนะครับ อ่าไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับใช้งานในเมืองนี่ค่อนข้างสะดวกสบายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในห้องโดยสารกันเลยครับ โอเค นี่นะครับภายในห้องโดยสารนะครับใหม่มากเลยนะครับ นี่นะฮะ ใหม่มากนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับในส่วนของเบาะนี้ครับจะเป็นเบาะหนังนะครับดูแลรักษาง่ายนะฮะ ในส่วนของเบาะหนังเนาะ ด้านหลังนะครับ สะอาดใหม่มากเลยนะครับด้านหลังนี้พิเศษนะครับมี พนักพิงแขน ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูเลขไมล์กันนิดหนึ่งนะฮะ ไมล์คันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลนะครับ ก็ต้องบอกว่า ให้ฟังก์ชันมาโอเคนะฮะในส่วนของพวงมาลัยนะครับก็จะมีปุ่ม control นะครับในเรื่องของอ่าเสียงนะฮะแล้วก็มีปรับโหมดนะฮะ นะครับ ตัวนี้นะครับ แอร์นะครับมีแบบ ระบบนะครับเป็น Max Cool นะครับตัวนี้ เวลาจอดรถในที่มีแสงแดดมากเนี่ยนะครับขึ้นมา เนี่ยนะครับใช้โหมด Max Cool ในส่วนตรงนี้นะครับทำให้ ห้องโดยสารเราเย็นได้รวดเร็วขึ้นนะครับและแอร์เป็นแบบ อัตโนมัตินะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับใหม่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องของราคาคันนี้กันเลยครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องค่าตัวของเจ้า บี โอ คันนี้เลยนะครับ ปกตินะครับผมตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แต่พิเศษสุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมขายเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนงวดอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับโปรโมชั่นเงื่อนไขของทางอาระยะยนตกิจของเรานะครับ เครดิตดี ถูกที่สุด ที่ไหน ครับผมและแน่นอนนะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจสามารถติดต่อเราได้ที่ช่องทางนะครับรถมือสองอาระยะยนตกิจที่ขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินไฟคงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ